โอ้ย
ครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อเช้านี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel เช้านี้พาพี่พาน้องลงมาหาปู่ดำปู่คงเฮาเนาะ ลงมาหาปู่วันพุธ มื้อนี้วันพุธ วิถีชีวิตของชาวบ้านหนองแกกะนี่แหละครับ วันพุธก็ลงมาหาปู่ นี่มาปงมาเลี้ยงเพิ่น
อ่ะ ไปแล้วบ่
ไปขึ้นหอม
ขึ้นหอมแต่
นั่นแหละ เขามีเรียกง่าย เขามาแล้วเขาก็ไป
เฮ้ย
ยังอีกตัวนี้
บ่บอกขึ้นเส้นปาก
เขารู้สึกอะไร นี่มาถ่ายขึ้นอันนี้นี่ก็ได้เศร้าเนี่ย
ตอนขึ้นข้างๆ แม่นบ่ละหมอ
เดี๋ยวไปเอง
เอาไปนี่เอาให้ดีๆ เลยว่ากับลูกกับหลาน เพราะว่าเขาร่ำเขารวยมา เขาก็บ่ปาบ่ว่างปู่ เขาก็มาเลี้ยงมาเสียคือเก่า มาไหว้มานี่คือเก่า ยังไงฝากฝังไว้กับปู่เด้อ สาธุ เอาล่ะ ร่ำร่ำรวยรวย อย่าทุกข์อย่าจน ไหลนองทองไหลมา
ลูกข่อยเลยนะเช่นน่ะ
ครับ
มันผู้อื่นได้น่ะลูกข่อย
โอ้ย ลูกเต้าเขามา ไปเขามา
วันพุธพี่น้อง วันพุธนี่มีมาเลี้ยงมาปงมานั่นปู่ทุกพุธอะพี่น้อง วิถีชีวิตของชาวบ้านหนองแกของเฮา
ตกใจเบิดเว้ย
ปู่คง
แบ่งเอา เอาไปจักหน่อย
บ่ได้เหยียบมือ
บักเปรมมาบอกเจ้าไปส่งกัน
ส่งไผ
เฮ็ดงาน
เอาลูกหลานมาหาปู่นี่ก็นั่งป้อนเด้อปู่เด้อ แม่ลูกเต้าลูกหลาน
เอาให้เจ้าทุกอย่างเด้อนี่
ครับ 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 นี่ ขอบคุณครับ
นี่เด้อ
ครับ
ทุกอย่าง
เอาเงี้ยนปูมากินเนี่ย เอา ใส่น่ะนะ
ขอบคุณครับ
อันนี้หิวเอานี่
ครับ
ยาแล้วสันอิ่มเลยล่ะ กินเงี้ยนปูอยู่ดีมีแฮงตัว
เอามาถ่ายยังก็ได้
เอา เอาของปู่นั่นล่ะ มันค่อยอยู่ดีมีแฮง
หน่วยอันใดสิไปทอปู่เฮา
เออ
เอา เดี๋ยว
ปูมันเป็นหยัง ปัญหา